สวัสดีครับ ผมณัฐภาสจากบริษัท เค เอ็ม ยู เทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Product Weight Transmitter ของแบรนด์ DINI ARGEO นะครับ โมเดล DGT1S อ่ะฮะ ถามว่าตัวนี้มีสเปคอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวโอเคครับ สักครู่ครับ อ่ะ ตัวนี้ครับ Power Supply ก็ใช้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ อ่ะ มีพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า พอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง สอง หนึ่ง สอง in สอง out นะครับ แล้วก็พอร์ตต่อ load cell อ่ะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ซี ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้โปรโตคอลที่วิ่งได้ก็จะมีตัวของ Modbus นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา เอ่อ โชว์การต่อ weight DGT1S กับ PLC Omron CP1H นะครับ โอเค รอสักครู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เขียน Omron ไว้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ในการดึงค่าน้ำหนักผ่านตัวของ DGT1S ผ่านโปรโตคอล Modbus RTU นะครับ โอเค อ่ะ เราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็ให้น้ำหนัก Gross Weight และ Net Weight เนี่ย Gross Weight จะอยู่ที่ ดี พัน นะครับ แล้วก็ Net Weight จะอยู่ที่ ดี พันสอง นะครับ โอเค อ่ะ เราวาง หนึ่งกิโลไป อ่ะ น้ำหนักของตัว DGT1S ก็จะโชว์ หนึ่งกิโลนะครับ อ่ะ ในส่วนของ เอ่อ PLC Omron ก็จะโชว์ อ่ะ หนึ่งพัน นะครับ อ่ะ เหมือนกัน อ่ะ ถ้าเราวาง สองกิโล โอเคครับ ก็โชว์ สองพัน อ่ะ สองกิโล อ่ะ สามพัน ก็คือ สาม สามกิโลนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ก็สามารถลิงก์กับ PLC Omron CP1H ได้นะครับ โอเคครับผม อ่า โอเคครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ config นะครับ อ่า ก็ DGT1S ลิงก์ผ่านพอร์ต ไอ เอส สี่แปดห้า ด้วยโปรโตคอล Modbus RTU ไปที่ CP1H ผ่านการ์ด ซี พี วัน ดับเบิลยู ซี ไอ เอฟ หนึ่งสอง นะครับ อ่ะ ก็สามารถดึงค่าน้ำหนักจาก DGT1S อ่ะ แล้วเอาไป control ต่อที่ PLC Omron ได้นะครับ โอเค ถ้ายังไงวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ